ประเพณียี่เป็งหรือประเพณีเดือนยี่คำว่ายี่ในภาษาล้านนาหมายถึงเดือนส่วนคำว่าเป็งหมายถึงคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงดังนั้นยี่เป็งจึงหมายถึงวันเพ็ญเดือนยี่ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ของภาคกลางการนับเดือนของล้านนานั้นเร็วกว่าภาคกลางเดือนอันเนื่องมาจากการนับเดือนของชาวล้านนาเป็นการนับทางจันทรคติจีนประเพณียี่เป็งถือเป็นประเพณีที่สนุกสนานรื่นเริงของชาวล้านนาในยามฤดูปลายฝนต้นหนาวท้องทุ่งข้าวออกรวงเหลืองอร่ามบางแห่ง อยู่ในระหว่างเก็บเกี่ยวท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสยิ่งนัก ดังนั้นในช่วงฤดูนี้เด็กๆจึงพากันเล่นว่าวกันอย่างสนุกสนานตามท้องทุ่งและยิ่งเข้าใกล้วันเพ็ญ15 ค่ำเดือนยี่มักจะได้ยินเสียงบอกถกประทาดะที่ชาวล้านนาจุดเล่นดังอยู่ทั่วไปพระและเอนช่วยกันทำว่าวลมโคมลอยและปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้ากิจกรรมเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าใกล้จะเข้าสู่เดือนยี่เป็งแล้ว ในยามค่ำคืนยี่เป็งของชาวล้านนาหมู่บ้าน จะสว่างไสวด้วยแสงผาประทีป ที่ชาวล้านนาจุดบูชาเรียงรายทั่วทุกครัวเรือนบริเวณที่จุดได้แก่บันไดหน้าต่างยุ้งข้าวนอกจากนี้ยังจุดโคมไฟใส่ค้างแขวนบริเวณหน้าบ้านประดับตกแต่งด้วยซุ้มประตูป่าปักโคมหูกระต่ายเรียงรายทั้งสองฝากของท้องถนนในหมู่บ้าน ที่วัดมีเทศนาธรรมตั้งธรรมหลวงหรือเทศมหาชาติทำซุ้มประตูป่าขัดราชวัตรปักช่อตุงจำลองเขาวงกตภายในวิหารประดับตกแต่งด้วยตุงพระบทเล่าเรื่องพระเวสสันดรชาติกะและลานวัดมักจุดบอกไฟ ดอกไม้ไฟเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์ในภัทรกัปนี้คือพระกุสันทพุทธเจ้าพระโกนาคมพุทธเจ้าพระกัสสพุทธเจ้าพระสักยมุนีโคมพุทธเจ้าและพระอริยเมตไตรพุทธเจ้า